สวัสดีครับพี่น้อง อันนี้คือกาแฟเสดิร์ดนะคะ ผู้ใดสนใจสนใจสั่งได้นะคะ เป็นตัวแทนจำหน่ายค่ะพี่น้อง กล่องละ สามร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ อันนี้เรามาลองส่งเบิง กลิ่นเข้มข้นมากเลยค่ะ หลังจากนี้ก็เฮาก็สิไปทำการ ไปเยี่ยมคุณพ่อสงกรานต์นะคะก็สิชวนญาติพี่น้อง กลุ่ม หนึ่งหมู่หนึ่งแล้วก็หมู่สิบสี่แล้วก็หมู่สิบสามเนี่ยล่ะค่ะพี่น้องอ่าพี่น้องเล่านั่นล่ะก็สิชวนไปเบิ่งนำกันไปยามนำกันเนาะค่ะ ก็สิกินกาแฟก่อนจั่งสิออกไปงานไป เบิ่งคุณพ่อสงกรานต์นะคะ ช่วงนี้ก็ พักงานไว้ซะก่อนเนาะค่ะพี่น้องก็ ด้วยว่ามีภารกิจหลายอย่างพี่น้องก็ผู้ลางคนก็อาจสิถามหานะคะ ผู้ลางคนก็ ถามหาผู้ลางคนก็ ว่าเฮาจั่งซั้นจั่งซี้นะคะ คือ ก็ทุกคนก็มีความจำเป็นเนาะค่ะจั่งได้บ่ได้ไปงานนะคะก็ขอโทษขออภัยที่เฮ็ดให้พี่น้องเป็นห่วงนะคะ สำหรับเก๋ก็สำบายดีค่ะพี่น้องบ่ได้เป็นอิหยังเนาะค่ะ ก็ ปกติเนาะค่ะแต่ว่าเฮาก็มีภารกิจทางบ้าน ที่บ่สามารถไปลำได้นะคะ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนที่คิดฮอดแล้วก็เป็นห่วงนะคะ ถามข่าวเข้ามาว่าเป็นหยังคือบ่ได้ไปลำจั่งซั้นจั่งซี้เนื่องด้วยอ่าภาระตอนนั้นเก๋ก็บ่สบายแน่เนาะค่ะเพราะว่า อ่าไปช่วง นั่นก็คือไปรับงานมินิ ก็ ติดควันสโมกแน่เนาะค่ะแพ้ควันสโมกเพราะว่า อ่านำวงสาวน้อยเฮาเพิ่นก็เพลงเก๋เก๋ก็บอกเพิ่นว่าบ่ให้ปล่อยเนาะค่ะ ก็สามารถบอกได้แต่ว่าไปงานมินิเนี่ยก็เป็นงานส่วนรวมเฮาก็บ่ฮู้ว่าจักบ่ฮู้จักเขาเจ้าจักสิบอกผู้ใดเนาะ ก็เข้าใจตามนี้เนาะค่ะพี่น้องแล้วก็ไปลำทุ่งนาจั่งซี้เสลดมันสิเป็นออกมาดำๆเลยค่ะพี่น้องเก๋ก็ ช่วงนี้ก็รักษาตัวเจ้าของซะก่อนเนาะค่ะ ด้วยภาระหลายอย่าง พี่น้องก็คือสิเข้าใจเนาะค่ะเนาะสำหรับ เอฟ ซี ที่ถามข่าวเข้ามานะคะ สำหรับข่าวคุณพ่อสงกรานต์ก็อัปเดตไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องก็อาการช่วงนี้ก็ ก็ดีขึ้นปกติเนาะค่ะ ก็ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งกำลังใจให้มาเนาะค่ะ บ่ว่าสิเป็นทั้งเก๋แล้วก็ ทั้งคุณพ่อสงกรานต์เนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆถ้าอาการปกติหรือว่าอันนี้เก๋ก็สิไปลำปกติคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ บ่ให้พี่น้องเป็นห่วงนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ถามข่าวเข้ามานะคะ อันนี้คือถามมันเย็นค่ะพี่น้องกาแฟเสดิร์ด อุ่นท้องพี่น้อง กินง่ายค่ะสำหรับผู้ใดที่กินกาแฟบ่เป็นหรือว่า หัดกินใหม่กับพี่น้องก็ลองซิมเบิ่งนะคะกินง่ายรสชาติกลมกล่อม รับประกันค่ะรับประกันความ ความหอมนะคะ ผู้ใดบ่ทันได้ลองก็ ลองสั่งซื้อไป ไปทดสอบจักกล่องก็ได้ค่ะพี่น้องหรือว่าสิไปซื้ออยู่หน้างานหน้างานสาวน้อยสิขายประมาณราคาสามร้อยบาทนะคะแต่ว่าท่านสั่งนำตัวแทนหรือว่าให้เฮาส่งก็สิประมาณสามร้อยห้าสิบเก้าบาทบวกค่าส่งอีกห้าสิบบาทนะคะ ขอบคุณผู้ที่อุดหนุนแล้วนะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้ที่กำลังสิอุดหนุนนะคะ เก๋ก็ขายเด้อพี่น้องเด้อสั่งได้นะคะด้านหลังเวทีเก๋ก็ขายให้กันนะคะ เดี๋ยวเฮาสิไปเยี่ยมคุณพ่อสงกรานต์นะคะเดี๋ยวไปพ้อกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องตอนนี้เฮามาเยี่ยมพ่อสงกรานต์เนาะค่ะ มาซองเบิ่งคุณพ่อสงกรานต์อีกเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้องเราจะยึดตึกนี่เด้อผู้ใดมาเยี่ยมมายามกะมาจอดรถ ข้างหลังนี่นะคะ ว่าได้ยึดตึกนี่เด้อแต่ว่าอยู่ข้างหลัง <laughs> พี่พี่พี่ รถก็หลายหลาย
มาแก้หมดยาแก้ก็มาว่างแก้ก็มา
รถหลายอีหลี ติดพร้อม อันนี้พ่อใหญ่ดวงเด่น <laughs> อันนี้ป้าแตนค่ะ ว่าปั่นหลายคนค่ะพี่น้อง ตอนนี้ป้าอำนาจกับ พี่ลำพันธ์เดินทางมาก่อนแล้วนะคะ อันนี้โรงพยาบาลศรีนครินทร์เด้อพี่น้องเด้อ ไม่ยสารว่าน้ำมูติ แสดงว่าเขาเจ้าเยี่ยมแล้วๆ นี่ค่ะพี่น้องตึก นี่เนาะค่ะ อันนี้คือพี่น้องมาเยี่ยมบักหลายคน
พี่บ้านครับบัด
คือว่าเอิญมานั่น
ขึ้นไปรอบสองรอบผู้นี้เลย
เราไปนั่หาอยู่
ไปไปบ้างหัน
ไปห้อง พวกเขาเจ้าเยี่ยมแล้วเขาเจ้าก็มานั่งถามหมู่
เข้าห้องน้ำก่อนมา ฮะ เข้าห้องน้ำก่อนมาเราจะเข้าห้องน้ำ
โดด
เขาอยู่ เขา
ตากันเดียว รอขึ้นลิฟต์ค่ะพี่น้องชั้นเจ็ด ว่า เรียกไปได้ ชั้นเจ็ดค่ะ
สิบเจ็ด
เจ็ด
โอ้เจ็ดเจ็ดเจ็ดนั่นไง
มันมีหอดตึกชั้นสิบแปด
สิบแปด
สิบแปด
อันลิฟต์มันสิฮอดแค่ สิบห้า
สิบห้าก็จะย่างขึ้นเอา
ฮอดสิบห้า ห้าเร็ว หกเจ็ด หกเจ็ดแล้ว
ค่ะพี่น้องหอดแล้วค่ะ
มาเข้าเดียว Seven floor ชั้นเจ็ด
ขวาขวา ขวาขวา ค่ะพี่น้องหลังจากที่เขาเยี่ยมคุณพ่อสงกรานต์ลงมาแล้วเนาะค่ะ เอ้า คือบ่เห็นหมู่ เขาเจ้าลงมาก่อนหนูแหมหนูคือมาหอดก่อนหมู่
จักเดียว
โอ้ผุน <laughs> น้ำกลนมากมันเลย บ่
ท่านท่าน
โอ้กำลังใจแล้วไหล มาหมดคุ้มมัน
ตาเต็มหน่วย
เมื่อนหมู่บ้านกับเมื่อนยังสิล่ะแต่ว่า
จักว่ากันจักกันจักกรับตาดู
อันนี้ก็มอยอันนี้ลงคือเก่า เมื่อนเราก็อันนี้ก็มอยหลับลงคือเก่า
เข้าจะเด้อกัน ไม่ว่าจังซั่นแล้ว
ไห้บ่มื้อนี่
อืม บ่ให้
เจ้าน่ะไม่ไห้ว่ะ
บ่ มีแต่น้องให้ที่น้ำตาให้
อืม
เดี๋ยวตูน
ไม่แตนนี่บัดนี้ไห้ไม่แตนไห้
ตาเล่าไหล
อืมลิ้นเราอยากเว้านำเฮาอยู่แต่มันคาทอ
รับรู้อยู่ว่าเฮามาเบิ่งเออรับรู้อยู่
ก็ดีใจแล้วล่ะมีกำลังใจแล้วล่ะเนาะ
อืม
แม่
ดีใจแล้ว
อืม
เด้อแง่การเนี่ยบ้านเนี่ย
อืม
มาอันลามันเมียน้ำใหญ่เด้อมืออื่นว่าคันดอก
นะ
อืม
น้ำเฮียติ
น้ำนี่มัน
โอ้
โอ้ยนี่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 ละบ่ได้มีดอกเบิดแล้ว
ว่ามีแต่นั้น นั่งเอาจนหมดแล้ว
อืม
แต่เป็นจังซี่ก็เป็นแต่นั่นอยู่เนาะ
เป็นจังซี่ไปตามมาเบิ่ง
อืมเป็นแต่มีกำลังใจมาเบิ่งดูๆอยู่ดิ
เรียกตูน
ก็สิเศร้าอยู่ดอกเพิ่นก็ยังว่าเพิ่นสิเศร้าอยู่ดอก เพิ่นสวงเพิ่นเศร้าสิได้เมียบ้านเฮาเร็วๆ จังหน่อยก็วันเกิดแล้วเหรอ เพิ่นตึกอิหยังกว่า ตึกศรีนครินทร์เนี่ยนะ
ตึกเจ็ด
นี่แหละค่ะพี่น้องตึกที่คุณพ่อสงกรานต์อยู่อยู่ชั้นเจ็ด
ไอซียู
ออยนั่นติ
รถพยาบาลบ่นี่
แม่นบ่
แม่นบ่
แม่นรถก็ติดติด
เต็ม
ออกมาก่อนเฮา
เนี่ยมาบ่
บ่มาดอก
ได้นั่งไหน
มันจีลำไยบ่
ใหญ่ก็ไม่ได้สารนะ
สีลำไยนั่นล่ะ
รถติดท้ายบัดนี้
ยามเรียนมันสิ ตลาดโป่ง บอกว่าบอกไม่ได้ก็ ซุ่มนุ่มโจมากับซุ่มคณะเจ้า
เมืองขอนแก่น
เออ
แล้วก็พวกยายจืนนะ
แล้วตัวจริงก็บ่บ่นี่ผู้น้อยๆตัวละ
แล้วเป็นโรคเบาหวานแล้ว แต่กินแล้วอ้วนเนาะ
ผู้น้อยๆ
แต่กินแล้วบวมบักคักเด้
เนี่ย
ยายจืนแล้วกินแล้วอ้วน
กินแล้วอ้วน
เขียววองมันบ่
แม่น
นี่เราบ่ได้เว้านะเลยบ่ได้
เอาเนี่ยปิดปากแล้วเนาะ บ่เห็นหน้า